นอร์เวย์ได้ดังไฟฟิงตอนเช้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หนาวแห้งละ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะพ้อกันเช้าๆจ้ะมื้อนี้ วันหยุดเนาะจ้ะเนาะเบิ่งยายโดนัทสิเฮ็ดหยังจ้ะพี่น้อง ชมกันเลยจ้า นี่จ้า ยายโดนัทสิพา FC กี่ข้าวกินเนาะจ้ะเนาะ นี่นอร์เวย์หนาวแล้วเด้อจ้ะให้ดังไฟฟิงในบ้านแล้วจ้ะ ตื่นมายามเช้าๆอากาศเย็นแห้งจ้ะพี่น้องยายโดนัทก็ดังไฟฟิงเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ ทานดีจ้ะ คืออยากกินข้าวจี่จ้ะ จี่ข้าวกินเลย จี่ในนี่เลยจ้ะใส่ไม้เสียบแบบนี้โรยเกลือจ้ะ บ่ต้องอีหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้เลยจ้ะ พลิกไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆให้มันเหลืองเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ มื้อนี้อากาศสายๆเนี่ยอากาศสิดีจ้ะ มื้อแน่บางที่ยายโดนัทสิพา FC ไปบุกเขาจ้ะ ไปปีนเขาอีกเนาะจ้ะเนาะ ออกกำลังจ้ะพี่น้อง ก่อนหิมะสิลง ถ้าหิมะลงเราก็สิขึ้นเขาบ่ได้เนาะจ้ะ ก็ขึ้นได้จ้ะแต่ว่ามันสิหิมะหลายเนาะจ้ะ ก็ต้องลุยหิมะ แต่ว่าช่วงนี้หิมะบ่ทันลงแต่ว่าอากาศเย็นอากาศหนาว บ่แน่บางเทื่อ บางภูเขาที่สูงๆอาจสิมีหิมะลงแล้วก็เป็นไปได้จ้ะ เพราะว่าอากาศข้างล่างนี่เย็นแรง เย็นจนได้ดังไฟฟิงล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ที่สำคัญนะแวะมาเบิ่งคลิปยายโดนัทฝากกดไลค์ให้ยายนำเด้อจ้ะ กดกระดิ่งไว้ให้มันเป็นสีดำเนาะจ้ะเนาะ จะได้ขึ้นเตือน ได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของยายโดนัทเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาชมคลิปยายโดนัท ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งยายโดนัทอยากบอกว่า คำว่า story นี่ มันก็หมายถึงว่าชีวิตประจำวันของคนแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะ story ของผู้นั้น story ของผู้นี้เนาะจ้ะเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะจ้ะ ยายโดนัทถึงใส่ชื่อช่องว่า story นั่นก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของยายโดนัทว่ายายโดนัทเฮ็ดหยังแหน่อีหยังจังซี่เนาะจ้ะเนาะประมาณนั้นจ้ะ เพราะว่ายายโดนัทเคยเห็น FC บางคนที่ว่าแต่ก็โดนแล้วจะเว้าใหม่คือใหม่ซื่อเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดและผิดใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะจ้ะเด้อ นี่เพราะว่ามี FC คนหนึ่งคอมเมนต์มา ว่า คลิปยายโดนัท บ่มีจุดยืนเนาะจ้ะเนาะ ประมาณว่าเฮ็ดไปทั่วทีปอีหยังประมาณเนี้ยจ้ะทุกเรื่องทุกราวอีหยังเสีย ก็อยากให้ FC เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ คำว่า story ก็หมายถึงว่า เกี่ยวกับชีวิตประจำวันชีวิตยายโดนัท เฮ็ดอีหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะจ้ะ อาจสิมีพาไปเที่ยวโน่นนี่นั่น ลงทะเลหรือขึ้นเขา หรือไปเดินออกกำลังหรือว่าไปชมนกชมไม้อีหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะ หรือสิเป็นคลิปกินอีหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นก็หมายถึงว่า story ของยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ายายโดนัทเว้าบ่ถูกใจ FC ก็ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ ก็สิประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ แวะเข้ามาติดตามกันได้เด้อจ้ะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้ะสามารถเลื่อนผ่านได้ สิทธิของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ เป็นสิทธิของแต่ละคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ที่ติดตามยายโดนัทอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายโดนัทก็พยายามเข้าไป กดไลค์กดติดตาม FC คือกันเด้อจ้ะเด้อ ถ้ายายโดนัทเห็นนั่น FC คนใดคอมเมนต์มาที่มีช่องเนาะจ้ะยายโดนัทก็สิเข้าไปกดติดตามไว้เนาะจ้ะเนาะ ซอยผลักซอยดันกันไปแล้วจ้ะพี่น้อง เฮายังช่องน้อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วจ้ะบ่รีบร้อนจ้ะ บ่แน่เด้จ้ะ FC ที่อยู่ต่างแดน สักมื้อหนึ่งเราอาจสิไปพ้อกันเนาะจ้ะเนาะ ไปประมาณว่าไปเที่ยวซัมเมอร์อีหยังซี้เนาะจ้ะเนาะอาจสิไปพ้อกัน ถ้าไปพ้อกันก็อย่าลืมทักทายยายโดนัทเด้อจ้ะ ถ้ายายโดนัทจำ FC บ่ได้ก็ FC จำได้ก็ทักยายโดนัทได้เด้อจ้ะเด้อ ชีวิตยายโดนัทก็จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง ง่ายๆบ้านๆบ่ได้อิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ ยายโดนัทเป็นคนง่ายๆจ้ะ บ่เรื่องมาก เริ่มเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว กี่ข้าวจี่อยากให้เหลืองงามต้องใจเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือ story ของยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็หมายถึงว่า story ของยายโดนัทเช้านี้ยายโดนัทเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ ที่จริงก็เฮ็ดหลายอย่างล่ะจ้ะ ตั้งแต่ตื่นมาก็ซักผ้า ดูดฝุ่นถูบ้านเนาะจ้ะ โน่นนี่นั่น ก็มาสรุปที่มานั่งกี่ข้าวพูดคุยกับพี่น้องทักทาย FC ตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันหยุดเฮา ยายโดนัทเว้าบ่ถูกหูเว้าบ่ดี เฮ็ดบ่ถูกใจ FC ก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ คือว่าเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮ็ดตามวิถีชีวิตของเฮา บ้านๆง่ายๆจั่งซี้อะจ้ะ FC ที่เข้ามาใหม่อาจสิบ่เคยได้ยินอาจสิบ่รู้ว่ายายโดนัทเป็นคนไสเนาะจ้ะคนอีสานจ้ะพี่น้อง ยายโดนัทเป็นคนร้อยเอ็ดเด้อจ้ะอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับข้าวจี่เฮาก็สุกแล้วเนาะจ้ะเหลืองแล้ว นี่จ้า เหลืองดีแล้ว ไปกินกันเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนวันที่16นี่วันที่16หรือวันที่1มื้อลอตเตอรี่ออกนะจ๊ะ อีกบ่กี่มื้อจ้ะพี่น้อง ที่1สิ วันนี้ที่24วันที่1เอ้ยยายโดนัทก็เว้าผิดเนาะจ้ะ จำมื้อผิด <laughs> ขอโทษเด้อจ้ะขอโทษหลายๆจั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า